สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้มดเอ็กซ์จะพา เอฟ ซี มากราบขอพรพระพุทธไสยาสน์หลวงพ่อพระนอน ยาว สามสิบสอง เมตร ซึ่งเป็นพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรี และกราบพระธาตุ สามนคร ที่วัดราชประคองธรรม ตำบลเสาธงหิน บางใหญ่ นนทบุรีกันนะครับ สันนิษฐานว่าวัดราษฎร์ประคองธรรมสร้างขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ก่อนราวปี พศสองพันสองร้อยห้าสิบหก เนื่องจากขาดการบูรณะทำให้เกิดการทรุดโทรมจนชาวบ้านเรียกว่าวัดค้างคาว ในปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หมอแดงพุ่มเล็ก ประชาชนในละแวกนั้นได้ทำการบูรณะวัดขึ้นมาใหม่ และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดราชประคองธรรม ภายในวัดจะประดิษฐานหลวงพ่อซำปอกงหรือหลวงพ่อโตจำลอง พระพุทธไสยาสน์หลวงพ่อพระนอน และด้านบนวิหารของพระนอนจะมีจำลองพระธาตุสามนคร ซึ่งได้แก่พระธาตุหริภุญชัย พระธาตุพนม และพระปฐมเจดีย์ นับเป็นพระวิหารที่มีพุทธศิลป์งดงามยิ่ง ภายในวัดมีรูปเหมือนรูปจำลองของพระเกจิอาจารย์ที่มีวิชาอาคมทั่วฟ้าเมืองไทย มาให้กราบสักการะบูชา นอกจากนี้ยังมีองค์พญายมราช ที่ สามารถไปขอพรกันได้สำหรับสายมู ถ้าชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ